สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ เก่งพรพ่อโสธรนะครับ ก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไปรับชมพระกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ครับ จะพามาชมนะครับ พระรูปหล่อหลวงหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นของ พระอาจารย์แจ๊ะสร้างนะครับ พระอาจารย์แจ๊ะสร้างนะครับ องค์นี้นะครับ ผมดูเป็นพิมพ์เศียรบาตรนะครับ เป็นพิมพ์เศียรบาตร ก็คือพระอาจารย์แจ๊ะเนี่ย เป็นพระเกจิที่อยู่ในยุคเป็นศิษย์ ใกล้ชิดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับ ท่านอยู่ในยุคเดียวกับหลวงพ่อเงิน แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสต่อจากวัด เป็นเจ้าอาวาสวัดบางคลานต่อจากหลวงหลวงพ่อเงินนะครับ ท่านมีพรรษาอ่อนกว่าหลวงหลวงพ่อเงินแค่สามปีนะครับ สามปีนะครับ คือ ตามประวัติเนี่ยนะครับ ท่านสร้างพระครับ ท่านสร้างพระหลวงพ่อเงินเสร็จ ท่านสร้างพระหลวงพ่อเงินเสร็จนะครับ แล้วก็ท่านจะไปให้หลวงพ่อเงินนะครับ เสกให้นะครับ เสกทับให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามประวัตินะครับ ที่พระที่ท่านสร้างนะครับ แล้วก็พอหลวงพ่อเงินมรณภาพนะครับ ปี น่าจะสองสี่หกสองนะครับ พอหลวงพ่อเงินมรณภาพเสร็จท่านก็สร้างต่อมาอีกยุคหลังมาอีก แล้วตอนนี้ก็คือท่านจะสร้างเองเสกเองนะครับ ก็ใช้วิชาของที่เรียนมาจากหลวงหลวงพ่อเงินนั่นแหละครับ เสกนะครับ พระท่านก็มีประสบการณ์นะครับ ของพระของพระอาจารย์แจนะครับ มีประสบการณ์ดีเลยครับ แล้วก็ถ้าเนื้อหาจัดๆก็คือเล่นกันเล่นกันมาถึงว่าแบบหลวงคือหลวงพ่อเงินเสกเลยครับ ท่านสร้างแต่หลวงพ่อเงินเสกให้นะครับ พิมพ์นี้ครับ พิมพ์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆดูดีๆนะครับ จะคล้ายๆของหลวงพ่อเตียงนะครับ วัดเขารูปช้างนะครับ ที่สร้างปี สองพันห้าร้อย นะครับ แต่เนื้อหาคนละเรื่องนะครับ พิมพ์คล้ายๆแต่เนื้อหาคนละเรื่องนะครับนี่ครับ ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆพี่ลองไปกดดูวิดีโอได้นะครับ ของหลวงพ่อเตียง คือพิมพ์คล้ายๆจริงแต่เนื้อหาจะไม่จัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเตียงจะอุดกิ่งครับ อันนี้ อันนี้ตะไบเก่านะครับหลวงคือหลวงพ่อเตียงจะอุดกิ่งนี่ครับ ความต่างนะครับ ก็เลย ผมก็เลยมองว่าเป็นของพระอาจารย์แจนะครับ เพื่อนๆพี่ดูเนื้อหานะครับคราบสนิม ต่างๆคราบสนิมสาแดงนะครับ นี่ครับ ก็เลยจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาลงกล้องส่องด้วยกันนะครับ นี่นะครับ นี่ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวโอเค ชัดหน่อย นี่นะครับ โอเค มาครับ มาลงกล้องส่องด้วยกันนะครับ พระหล่อเก่า พระหล่อโบราณนะครับ ธรรมชาตินะครับ นี่ซูมแล้วนี่นะครับนี่ครับ เพื่อนๆพี่ดูนะครับนี่ครับ สนิมซ่าแดงนะครับขึ้นบางๆนะครับ เกือบทั้งองค์นะครับนี่ครับ นี่ครับความเก่านะครับ นี่ครับ นี่ ตามซอกตรงเศียรท่านเห็นไหมครับนี่ครับ เนี่ยครับเศียรท่านมีดินขี้เบ้านะครับหรือดินขี้งัวฝังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดินขี้เบ้าหรือดินขี้งัวที่เป็นดำๆอย่างนี้นะครับ บางคนก็ว่าเอ๊ะทำไมถึงว่าดินขี้เบ้าดินขี้งัวนะครับก็คือดินขี้เบ้ากับดินขี้งัวเนี่ย เขาจะพอก เวลาสร้างพระพวกนี้พระหล่อโบราณนะครับทั่วๆไปนะครับหลวงของหลวงพ่อเงินนะครับเขาจะมีหุ่นเทียนนะครับเขาสร้างมาจากหุ่นเทียนเนาะ เขาก็เอาดินขี้เบ้าหรือเอ๊ะไม่ใช่ดินขี้เบ้าดินขี้วัวเนี่ยครับ เขาจะมีความแบบดำๆอย่างนี้ครับผสมดินนะครับ จะดำๆแล้วเขาจะแบบหนึกนุ่มนะครับ พอก พอกไปที่หุ่นเทียนก่อนนะครับแล้วก็เอาดินมาประกบ เพื่อที่จะไม่ให้แบบเวลาเทน้ำ เวลาเทน้ำโลหะเข้าไปอ่ะดินมันจะแบบ คือโลหะโลหะพวกนี้ มันจะได้ไม่ต้องไปเกาะกับดินโดยตรงที่เอามาพอกนะครับเพราะมันจะแตกครับมันจะแตก แล้วดินพวกเนี้ยเขามีความยืดหยุ่นนะครับเขามีความยืดหยุ่นนะครับเหมือนเขาเป็นดินเหนียวนะครับ เขามีความยืดหยุ่นมีความแบบก็เลยเอาพอกไว้ไม่ให้แบบโลหะพวกเนี้ย โลหะพวกนี้สัมผัสกับดินที่มาพอกอยู่ชั้นนอกโดยตรงนะครับเดี๋ยวจะแตกนะครับ นี่ครับ ผมก็เลยเป็นแบบ ที่บางคนก็ว่าดินขี้วัวดินขี้วัวนี่ครับนี่ครับตามซอกนะครับนี่ครับ นี่ครับคือความยืดหยุ่นของเขานะครับ เขาแข็งแล้วเขาก็อยู่ตามซอกเขาก็แห้งนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือดินขี้วัวนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของ การดูพระหล่อโบราณนะครับที่สร้างจากหุ่นเทียนนะครับนี่ครับ ตามซอกหลัง นี่เพื่อนๆพี่ดู ความเหี่ยวนะครับเหี่ยวยุบย่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตามหน้าตามตาท่านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ของพระอาจารย์แจ้นะครับ ธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับจะเป็นแนวๆนี้นะครับนี่ครับ ที่บอกหลายๆคลิปนะครับผิวหนังจะเหมือนลายตุ๊กแกนะครับ เพราะ คำว่าโลหะผสมนะครับหลายๆอย่างนะครับนี่ครับ แล้วก็วรรณะของสนิมนะครับ พอโลหะหลายๆอย่างก็จะมีสนิมของเขานะครับแตกต่างกันไปนะครับ มันก็เลยเป็นวรรณะโลหะนะครับนี่ครับ เพื่อนๆพี่เพื่อนๆพี่ดูตรงเหนือหูนะครับเห็นไหมผิวตามุ้งครับนี่ นี่ครับ ผิวตามุ้งนะครับ มันจะเกิดจาก ตรงที่มีแบบโลหะผสมรวมๆอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะโลหะเขาย่อยสลายไม่เท่ากันนะครับพออันไหนย่อยสลายก่อนก็ไปก่อน พระอายุเกือบแบบ พระอายุแบบร้อยคือขีตีต่ำๆก็ร้อยก็ร้อยก็ร้อยปีนะครับ พระรูปหล่อนะครับ ของพวกนี้นะครับนี่ครับ พอเขาย่อยสลายแล้วโลหะที่เหลือเขาก็สานกันนะครับนี่ครับตรงเหนือหูนะครับนี่ครับผิวตามุ้งครับนี่ครับ สานกันก็จะเป็นตามุ้งอย่างนี้นะครับนี่ครับ ธรรมชาติของโลหะนะครับพระหล่อโบราณ มาครับมารอยตะไบ นี่ครับ ตะไบเกานะครับนี่ครับ นี่ คราบไขปกคลุมหมดแล้วครับเนี่ย คือความคมไม่เหลือเลยครับ ไม่ใช่ตะไบแบบเพื่อนๆพี่รอยตะไบนี้สำคัญนะครับในการพาดูดูพระหล่อโบราณ พระตะไบใหม่คมๆนี่ก็นะครับ อันตรายครับนี่ครับต้องเล่นอย่างนี้ครับตะไบเก่าๆแล้วก็มีคราบไข ปกคลุมนะครับ เป็นธรรมชาติของ ความเก่านะครับแต่ก็อีกอย่างครับเพื่อนๆพี่ดูสนิมนะครับนี่ครับ สนิมซาแดงนะครับนี่ครับ สนิมน้ำตาลนะครับนี่ครับ แล้วคราบตะกันต่างๆนะครับ ความเก่า นี่ครับ อันนี้นะครับ ดูจาก นี่อีกอย่างนะครับเพื่อนๆพี่ดูตรงการการช่อนะครับ คราบน้ำทองครับนี่ครับธรรมชาติอีกอย่างนะครับนี่ครับ น้ำทองพวกนี้เขาจะวิ่งอยู่ตามซอกนะครับ แล้วก็ พระรุ่นนี้นะครับดูดูวิธีการสร้างน่าจะเป็นไปทางแบบ พระพิมพ์นิยมนะครับ จะมีการช่อนะครับ นี่ครับแล้วก็ตะเข็บ ตะเข็บเขาเก็บมาตั้งแต่ในในพิมพ์นะครับนี่ครับจะเหมือนพิมพ์นิยมนะครับ มีแต่ไม่ได้แบบเป็นแบบเหมือนพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆพี่ดูตามตามซอกนะครับ คือน้ำทองนะครับนี่ครับวิ่งน้ำทองมีนะครับ พวกน้ำทองเขาจะไม่รวมกับโลหะชนิดอื่นนะครับนี่ครับเขาจะลอยเนาะด้วยความที่เขาเบานะครับ นิ่มๆนุ่มๆนิ่มๆนะครับ เขาจะลอยเหนือผิวนะครับนี่ครับก็เลยอยู่ตามซอกนะครับนี่ครับ เป็นปืนๆปืนๆนะครับ นี่คลาสสิกอีกอย่างหนึ่งครับ ครับ นี่ นี่นะครับ หน้า หลังครับ แล้วก็ก้นนะครับเนี่ยเก่าครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ